โอเค คลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวช่างใจพามาชม ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้ ยามาฮ่า ฟีโน่นะครับ เกิดอาการคาบูเสื่อมคาบูเสียเนี่ย ทางร้านเราเนี่ย มีคาบูริเตอร์แดดที่เราจูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วเอาไปติดตั้ง ใช้งานทดแทนตัวเดิมได้เลยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปชมนะ ปึ๊บ
ไหน
ปึ๊บ
อ๋อโอเคพี่พี่
ปึ๊บปึ๊บ ได้เลย
โอ้
ตัดเลย
แจ๋ว
ครับที่ได้
แจ๋วเลยว่ะ
ได้นี่สัน
น่าเฮ้ย ถ่ายคลิปเลย
อืม
ปากกัดเอง
เทเท
ปลอบแหละตัวบอดดิ
เทละ ตะตะสปริงมุน สปริงมุน
ถ่ายคลิปโอ้ยเยอะนะถ่ายคลิปนะ
นี่ตอนตอนจะด่าผม เทตาม
ดูดูเป็นตัวอย่าง อ่าดูเป็นตัวอย่างนะครับ รูปดี
อืมประมาณ
อ๋อถ้ามันอยู่ข้างล่างเอ๊ะ
แค่นี้แหละ เต็งอ่ะไป
อย่างตัวสนิทว่ะ เดี๋ยวจุนมิว ลุก เข้ามา มาล่างใจไหนป่ะ
น้อยเออจะน้อย วิธีคิด
มา
ดันติดตั้งติด นี่ตะดะกรองกรองเดิมมาเลยเดี๋ยวนี้
โอเคไหม
เจียเลย
จะล็อกไหม สุดแล้ว
อืม
โอเค
รึดมาเลยรึดมาเลยรึดเข็มขัดมาเลย
อีกหนึ่ง
มีใครรอนะ มีใครรอก็คือ
ดูไทยยังโจเลย เอาแน่นไหม เอ้ย โชคล่ะไม่ต้องใส่
โชคไม่ต้องใส่
สุญญากาศใส่น้ำมันเข้าใส่น้ำมันออก ใส่ตู้บ่ สายหนึ่งสายสอง
สายซิสายนั่นแหละ
ถึงไหม
ถึงเหลือเฟือ ดูดตัวใจกับบ้านโดยจุให้จนลืม
เฮ้ เอาเลยไหมลองดูเลยไหม
เอาเลยสิรออะไร
เดี๋ยวต่อสายก่อนใจเย็นๆ ต่อสายก่อน ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องใส่สายโชค
ต่ออยู่ในเรื่องนะ
ตามทำไมเนี่ย รถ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 สตาร์ททำไมเนี่ย
ชึ่ง
โอเค ท่านใดที่กำลังมองหาคาร์บูเรเตอร์ เพื่อจะใส่ทดแทนลูกที่มันเสียครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ร้านค้าไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ